ข้าคือราชาแห่งความมืดมิดข้ามีนามว่า John ดำ <laughs> คนรั่วชื่อดีเลยอ่ะไอ้พวกเรา survival ที่ดูถูกข้ามาหาว่าข้านั้นตัวดำพวกเจ้าเข้าใจผิดแล้วข้าไม่ใช่ตัวดำข้าก็แค่มีพลังมหาศาลแค่นั้นเองข้าคือหนึ่งเดียวแห่งความมืดข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมดสิ้นนี่ตีไปก่อนหนึ่งทีแล้วเขา stun ไหมไม่ stun กันเหรอแกไม่ stun กันเหรอนะก็โดนพลังแห่งความออรับ energy แห่งความมืดซะแล้วฉันจะปล่อย Mass Infection เอาซวยเขานี่พอดีแล้วก็เริ่มโดนไปก่อนละกันนะครับผมรูปตีนี่ไงอาเฮือฉันโดน stun อากาดีใช่ไหมที่จะสู้กับข้าที่เป็นราชาแห่งความมืดมิดนั่นคือ John ดำนั่นเองนี่ไงมาให้ความดำนั้นไล่ฆ่าแกซะดีจับได้แล้วตายว้าเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งเชสกี้แกฆ่าฉันไม่ได้หรอกนะเพราะฉันนั้นเป็นหนึ่งเดียวกับความมืดแล้วไงอะกระทืบเลยดีแด่ดีแด่โอเคเรียบร้อยเผยแพร่ความมืดให้ทุกคนนั้นได้รู้นะครับผมอ้าวฝาแฝดสองคนนั้นกำลังเต้นอะไรกันนะเต้นไม่ดูเลยนะว่าตอนนี้เป็นอะไรอะนี่คือสนามรบแกยังจะกล้าเต้นไปมาอีกนั่นเหรองั้นฉันก็จะเป็นคนฆ่าแกเองอะตายซะเถอะเชลสกี้นี่ไงเอาโดนไปก่อนโอเคอย่างน้อยก็โดนคนหนึ่งก็ไม่เป็นไรตอนนี้เอาไงทุบตีเอาเฮ้ยฉันโดนแก stun อ่ะเฮ้ยคิดว่าเก่งมากใช่ไหมงั้นฉันก็จะไปล่าเชลสกี้คนเก่าก่อนละกันนะและตอนนี้เขาไปไหนแล้ววะเนี่ยอ๋ออยู่นี่ใช่ไหมเอเลียสฉันเปลี่ยนใจแล้วฆ่าแกก่อนดีกว่านะเอเลียสมาให้ฉันฆ่าแกหน่อยสิฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมืดและฉันจะฆ่าแกให้หมดทุกคนเลยคอยดูเพราะฉันคือ Milestone เวล100แล้วอะ Milestone 4ไม่มีใครปราบฉันได้อะเฮ้ยนี่ไงหวนเลยตอนนี้เวลตันแล้วก็บ้าคลั่งแล้วครับทุกคนนี่ไงแล้วก็ตาย กินกระหายแห่งความมืดนี่มันช่างหอมหวานซะจริงเลยความมืดมิดนี่แหละคือ corrupt energy ที่ฉันต้องการและเชลกี้ตอนนี้อะไรอะเดินวนแบบเพื่อนโอ้ยโดนฝาแฝดลุมกันคือแบบเจ็บจริงๆเลยนะเนี่ยพวกแกดิดูหมิ่นประมาทความมืดมิดเกินไปแล้วอ่ะดูหมิ่นประมาทมากใช่ไหมแต่ว่าพวกแกถ้าสนใจร้านเติม Robux ราคาถูกขอแนะนำร้าน
Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้น ใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ 5 นาที Robux ก็เข้าแล้ว ระหว่างเติมก็เล่นได้ อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมด แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ อีกเพียบเลยนะ
ถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมตอนนี้ John Doe การันตีเลยนะครับผมว่าร้าน Salad Bux นั้นดีจริงเพราะฉะนั้นใครที่อยากเป็นราชาหนึ่งเดียวแห่งความมืดมิดก็ไปลองใช้บริการ Salad Bux ได้นะครับผมเพราะทุกคนน่าจะมีความหล่อเท่เหมือนกับราชา John ดำไม่ใช่ราชา John Doe เลยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับไปเลยนะครับผมออก้าสุดแสนมุ้งมิ้งนะครับผมสามารถไปเอาได้เลยนะครับผมเพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP แค่นี้ก็ได้แล้วว่ะไป ว้ายว่าตัวนี้มันเหนื่อยจังโอ้ John Doe Milestone 4ภาคโคตรมันแต่ว่าเล่นโคตรเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยแป๊บนึงนะขออนุญาตกันคือวันทืบเลยแล้วกันนะเอเจนต์เกไม่ใช่ยูจิเกสแกจะหนีไปไหนคิดว่าจะหนีตัวฉันพ้นอย่างนั้นเหรอดูหมิ่นประมาทข้าไว้เกินไปแล้วว่ะเตรียมตัวตายซะเถอะเอาบอกอย่างนี้ก็โดนสิเอาเฮ้ยเอากะผิดอะกลายเป็นวุ่นเลยทีนี้นี่ไงหวดเลยแล้วกันเนาะแล้วก็หวดอีกทีนึงเอาเรียบร้อยวุ่นได้ไงเนี่ยแกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นได้ไกลมากแค่นั้นเลยใช่ไหมล่ะไม่แย่หวดอีกสักรอบเลยความอำนาจบ้าของแกน่ะได้ตายไปแล้ว Last man standing ได้เหลือแค่เชลสกี้แล้วใช่ไหมอย่างนี้ฉันต้องเอาของมาฝากแล้วเฮ้ยมีพัสดุมาส่งข้าพัสดุมาส่งนั่นก็คือหนามไงล่ะปื้นนี่โดนไปซะแล้วแกจะหนียังไงโดยที่ฉันนั้นวางกับดักเรียบร้อยแกออกมาไม่ได้แล้วแกไม่มีทางหนีพ้นแล้วเชลสกี้แกจะเอาไงล่ะ <laughs> เอาไม่มี emote เดี๋ยวงั้นก็ตีเลยละกันตายซะเถอะ พวกแกอย่ามาดูหมิ่นข้านะเห็นข้าตัวดำอย่างนี้แต่ว่าความดำนี้ข้าได้มาจากพลังอัมบ้าบินของข้าเองข้าราชาผู้นี้ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วรอบนี้ข้าจะพิสูจน์ให้พวกเจ้าได้รู้ว่าใครได้เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดใน Forsaken เฮ้ยวางกับดักก่อนเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเควางกับดักเรียบร้อยแล้วไอ้พวกที่ชอบดูถูกข้าว่าข้าตัวดำแล้วก็พวกแกเข้าใจผิดแล้วข้าไม่ได้ตัวดำสักหน่อยข้าก็แค่เป็นหนึ่งเดียวกับความมืดมิดแค่นั้นเองอะข้าไม่ได้ตัวดำอย่าเข้าใจตัวข้าผิดได้ไหมมันโถเอ้ยไม่เข้าใจทำไมคนในเน็ตชอบเรียกข้าว่า John ดำบ้างตัวดำบ้างตืดตืดบ้างอะไรพวกนี้พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันคำไม่ดีแล้วเอเลียที่เจ้ากำลังดูหมิ่นข้าอยู่หรือไงข้าดียังไงมายืนนิ่งใส่ข้ายืนนิ่งงั้นเหรอยืนนิ่งใช่ไหมงั้นก็ตายซะ ได้ฆ่าไปอีกหนึ่งแล้วรู้สึกสบายใจจริงๆเลย อร่อยแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนทอยเหรียญไม่ใช่เหรอไปไหนแล้วอ้อนั่นยายแกใช่ไหมเชน MLG เอาเช็ดหมวกต่อหน้าเลยเช็ดหมวกต่อหน้าอย่างนี้กำลังดูถูกข้างั้นเหรอกล้าดีไงมาเช็ดหมวกต่อหน้าข้าอย่างนี้ต้องวางกับดัก ไม่โดนเลยโอเคไม่เป็นไรงั้นข้าก็จะตามไล่ล่าเจ้าไปเรื่อยๆดีแกตายซะเถอะตายแกต้องตายสถานการณ์เดียวแกเป็นมีมเก่าแก่แค่ไหนฉันไม่สนใจฉันสนอย่างเดียวคือ Call of Energy มันต้องเป็นของข้าและเจ้าต้องตายอุ้ยหลบแบบดิจิตอลแล้วก็ตีเลยดิทักทายหนึ่งทีแล้วก็อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเอเลี่ยนนายจะหนีไปไหนโอเคผมกลับไปล่าคนเดิมก็ได้ MLG เอาหวัดดีจ้าเอายิงไม่ออกเหรอลาก่อนบ๊ายบายเรียบร้อยตาย <laughs> คนมันดวงซวยก็งี้แหละนะ <laughs> ไม่คอมเมนต์อุ้ยนั่นเนี่ยเจอแล้วอ่ะเอ๊ะหวัดดี MLG เอเลี่ยนไม่ใช่ MLG เอเลี่ยนคืออะไรนี่เอเลี่ยนเชดจำผิดขอโทษทีอ่ะแกเป็นมะนาวต่างมนุษย์ใช่ไหมเออไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวอ่ะนี่จับเลยตายเฮ้ยฆ่าแต่ละคนทำไปเสียงภาคมันเหนื่อยเหลือเกินเฮ้ย skin ที่ลังไล่ฆ่าคนอีกเยอะแค่ไหนนะแต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนปั่นไฟตรงนี้ใช่ไหมอ๋อรู้แล้วแกอยู่ตรงนี้สินะงั้นก็ลองสุ่ม4สุ่ม5เลยแล้วกันปล่อยหนาตรงนี้แหละฮึบ โดนไหมไม่โดนแล้วเขาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเขาปั่นไฟอยู่แหละแต่ผมกะไม่ถูกอะโอ้โหไม่ใกล้เคียงเลยอะโอ้โหหนามกระจายมากโคตรเอวเอียวทุกคนหวัดดีทูทามนี่ตีไปหนึ่งทีอะไรนายจะจุ้มจิ้มฉันเหรอนี่จิ้มก็ไม่โดนนะแกละตายซะเถอะแกมันยังอ่อนหักทูทามรอบต่อไปก็คือแกเราจะนูบแกเตรียมตัวตายตายซะเถอะตายสถานการณ์เดียวกลับไปบ้านเกิดของแกสนุกแกมันยังอ่อนหักแกมันก็แค่เซอร์ขี้แงคนดึงไอ้ยายจับได้แล้วบ๊ายบายรักก่อนและเราฉันกับป่าพวกแกหมดสิ้น
เฮ้ย ไม่ได้เหนื่อยเล่นเลยนะเหนื่อยภาคนี่แหละ จะเป็นบ้าแล้วอะไรนะต้องเล่นอีกเกมเหรอโอเคเล่นอีกเกมก็ได้ถ้าทุกคนอยากเห็นก็ตามนั้นละกันนะกระโดดจีจาจะจองแจงโกงไปลองอะไรไม่ได้ดีไม่รู้ละโอ้ดีค่ะ John ดำได้กลับมาแล้วสรุปเราเรียก John ดำเป็นทางการแล้วใช่ไหมเนี่ยทุกคนโอ้โห ไม่ได้ข้าจะเรียกว่าข้าคือ John Doe Milestone 4ตั้งหากล่ะพวกแกเข้าใจผิดแล้วอ่ะโอเควางกับดักเรียบร้อยนายมาตามหากันหน่อยสิเหล่าโซยโวที่โง่เขาทั้ง5คนมันอยู่ไหนกันน่ะฉันจะปาพวกแกให้หมดสิ้นเลยพวกแกชอบดูหมิ่นมากใช่ไหมว่า milestone ข้ามันเป็นสีดำอะข้าไม่ได้ตัวดำนะข้าก็แค่เป็นเวล100อ่ะเอาตันไม่โดนงี้ก็โดนเบอร์นี่ไง84 damage แล้วก็ทางตันใช่ไหมตายเลยเรียบร้อยเหนื่อยแล้วที่เหลืออยู่ไหนกันเนี่ย4คนสุดท้ายอ่ะ4คนสุดท้ายเรื่องสุดท้ายแล้วเหรอโหเมื่อกี้เพิ่งเริ่มเลยนะสแกนหาหน่อยซิอยู่ไหนกันเอ้าเจอแล้วนี่ไงเชเลสกี้ไม่ใช่เชเลสกี้แต่เป็นยากุซ่าเกตอ่ะเมื่อกี้นายกินบ็อกซี่โคล่าใช่ไหมเพื่อนโอ้โหวิ่งเร็วขนาดนี้ชัดเจนเลยอ่ะโอเคงั้นไม่เป็นไรผมไม่รีบก็ได้ปล่อยหนามเอาแล้วกัน ไม่โดนเลยเหรองั้นไม่เป็นไรผมล่าบิลเดอร์แมนดีกว่าบิลเดอร์แมนน่าล่ากว่าฮึบนี่ไงหวดไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วเขาก็ติด Corrupt Nature เรียบร้อยติด Corrupt Nature แล้วใช่ไหมล่ะงั้นก็ตีเลยดีป้องเปงป้องเปเอาไงจังหวะนี้ทูทามฮึบนี่จิ้มหลังผมแล้วก็ไม่โดนแล้วเราก็รอแล้วเราก็ฟาดแต่เราฟาดใครไม่โดนเลยนะครับผมแล้วจังหวะนี้ตีทูทามแต่ตีไม่โดนก็ขอซ้ำอีกทีนึงนี่ไงซ้ำโดนแล้วอ่ะแล้วก็ซ้ำอีกทีนึงทูทามแกคือเทโตใช่ไหมฉันจำเธอได้เธอน่ะเป็นพวกเดียวกับบิกูใช่ไหมแต่รู้ไหมว่าบิกูของเธอน่ะตอนที่สติเพี้ยนไปหมดแล้วอ่ะเพราะเธอน่ะมันค่อนข้างที่จะงองแงมาลงปิงปองมาลองกองแกงสารน้องงองแงงองในชีวิตเธออ่ะใครรู้ว่าเพลงอะไรคอมเมนต์ได้นะจ๊ะเล่นอะไรวะเนี่ยอ้าวซวยเขาบล็อกอย่างนี้ผมก็ตบสิครับแล้วก็ซ้ำเลยนี่ซ้ำไปหนึ่งทีอะไรอย่างกูซาเกตแกคิดว่าแกจะตีพ้นใช่ไหมก็ตายซะเถอะตายตายแกตรงตายในสถานการณ์เดียวที่ไล่ขวดยาวเลยคือปล่อยหนามาคือแป้งนี่ไงโอ้โหตัวปิวเลยสิตัวปิวเลยใช่ไหมเอาแล้วเขาก็หายไปเลยเอาหลุดโดนเตะออกจากเกมกันเลยทีเดียว อะไรวะเนี่ยเขาโดนเตะออกจากเกมเฉยเลยเอาเป็นว่าช่างมันเถิดนะเพราะว่าฉันจะเป็นมะม่วงฉันจะเป็นคนงองแงงมาลงกิงกองมาลองงองแงก็ยังไม่หายอีกเอาเป็นว่าอะไรฆ่าเจ้านี่ดีกว่านะตายซะเถอะบิลเดอร์แมนมันถึงเวลาจบชีพแกแล้วแป้งลาก่อนโอเค Last man standing โอ้เชลสกี้เดี๋ยวฉันจะล้างแค้นให้เจ้าหวังเอ็กนั่นเองเอาเฮ้ยโอ้โหเขามีบ็อกซี่โคล่านี่หว่าเขามีบ็อกซี่โคล่าผมตามเขาไม่ทันนะไม่นะตามไม่ทันไม่รีบก็ได้เราค่อยๆเดินก็ได้รอแป๊บหนึ่งอย่างนี้ต้องฉวยโอกาสแอบปล่อยหนามปึ้งโดนเรียบร้อยโดนไปหนึ่งฮิตนะครับผมแล้วเราก็ต้องเดินอ้อมแต่ไม่เป็นไรอ้อมแค่นิดเดียวไม่ใช่ปัญหานะครับผมแล้วก็หวดอีกทีนึงแล้วเขาก็ใช้ดาบชัวร์ไม่ใช้ดาบจริงเหรอเมมโมรี่เชลสกี้ว้าโอ้ยโดนใช้จริงด้วยเจ็บจังเลยอ่ะแกกำลังดูหมิ่นข้าที่เป็นราชาแห่งความมืดมิดอยู่นะเดี๋ยวฉันจะแพร่เชื้อให้กลายเป็นตัวดำแบบข้าจงมากลายเป็นคนติดเชื้อแห่งความมืดเป็นเพื่อนข้าซะจงกลายเป็นตัวดำซะเถอะในที่สุดก็ปราบหมดสักทีเพราะข้านะจะได้ไม่ต้องพายตัวนี้สักทีอ่ะไปแล้วบ๊ายบายไปนอนแล้วโถผมไปแล้วเจอกันคลิปหน้าบาย